สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องปาล์ม3บาท5บาทจะพามาชมจังหวะสำคัญ แล้วก็ไฮไลท์ในเกมที่เบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป0-0นะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ไปดูกันที่ 11 ตัวจริงของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดและเชลซีครับ ทางเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ไม่มีเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับ ก็เลยต้องใช้ทางด้านของอีธานพินอกครับ ลงเล่นกับทางด้านเบนมีครับ โดยที่ปอนตุสเจนสันมีอาการบาดเจ็บ ส่วนทางฝั่งของเชลซีครับ rotation ผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยครับ แนวรุกใช้อาร์มาโดโบรยาลงเล่นเป็นตัวจริง ขณะที่เกมรับใช้ชาโลบาเล่นกับทางด้านของคาริดูคูลิบาลีเริ่มเกมมาครับอัสปริเกตาตาเหลือกก่อนเลยครับ โดน sprint หนีแล้วก็จับบอลได้จังหวะของอีวานโทนี่ครับแม่ไปไกลตัวไปหน่อย ไม่งั้นได้ดวลกับเกป้าแล้วเปิดเข้ามาก็ยังสกัดทิ้งได้ครับ เกือบโดนเหมือนกันช่วงแรกนี่เป็นเบรนท์ฟอร์ดบุกหนักเลยครับ จังหวะพลิกหน้าเขตโทษครับของเอบิโม โดนดักได้แล้วก็เปิดยัดเข้ามาทีได้มงแล้วก็เป็น super save ของเกป้าครับช่วงนี้ร่างทองครับ โอ้ต้องใช้คำว่าโกหรือกาวเหนียวเหลือเกินครับ กล้องจับมาที่โทมัสแฟรงค์นี่งงเลยครับโอ้ช่วงหลังฟอร์มดีจัดๆครับขึ้น take คนเดียวเลยครับแต่แกก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับเกป้า แล้วถ้าบอลไม่ออกซ้ายขวานี่ต้องใช้คำว่าไม่ได้แดกแกแน่นอนครับช่วงนี้กำลังมาครับ ดูฮะมุมหลังครับ บอลแบบนี้เกป้าบอกกูไม่เซฟติดมือก็บุญแล้วครับโชว์ครับ เมนดี้บอกนั่งยาวๆครับ ขณะเดียวกันเชลซีก็บุกขึ้นมาครับเราก็ได้เช็ดครับแต่ว่าไม่โดนครับลูกนี้ อามาโดโบรยาลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ยิงประตูไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับ คูลิบารี่ครับหยอดกลับเข้ามาใหม่น้ำหนักโรยๆมงชงเข้ามาก็ไปเข้ามือดาบิดรายานะครับ แล้วก็บอลยาวครับจากรายาเปิดขึ้นมา มีโอกาสได้เช็ดแล้วก็ปัดอีกแล้วครับโอ้โหเคป้าจะเหนียวไปไหนครับ นี่อ่านขาดเลยครับโดนอีวานโทนี่หม่ง2ครั้งแต่ว่ายังกินแกไม่ได้นะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับเกป้าช่วงนี้ ดูครับจังหวะหม่งเช็ดไปแล้วไม่ล้ำด้วยนะครับโอ้ระยะใกล้ตัวครับปฏิกิริยา reflex ช่วงนี้แกดีมากนะครับ reflex นี่ไม่ได้กินกับนมตอนเช้านะครับอันนั้นคอนเฟลกนะครับ โอ้ปัดสวยครับ เชลซีก็มีได้สวนบ้างครับช่วง15นาทีท้ายก่อนจบครึ่งแรกนี่ดูดีขึ้นเยอะนะครับ บอลหน้าเขตโทษอัสปริกตายิงมีปัดเหมือนกันดาบิดรายา มาเข้าทางเมสันเมาส์ครับไหลกับคูคูเรยาหยอดข้ามไปแล้วก็เลยไปเลยครับโอ้แกเปิดนี่ไม่ได้เช็คดูเพื่อนเลยครับทางด้านของมาร์คูคูเรยา แล้วก็เชลซีสวนมาใหม่ครับดูจังหวะ sprint ครับเบนมีครับเบนบอกไม่มีแล้วครับไม่มีแรงครับสู้ไม่ได้สไลด์ดักบรูย่าลุกขึ้นมาครับสู้ต่อครับเด็กมันใจสู้ แล้วก็โอ้โดนบัง 2-3 ตัวก่อนที่สุดท้ายจะหักเข้ามาแต่ว่า ไม่ถึงครับ ไม่ได้ครับลูกนี้น่าเสียดายครับอามาโดโบรย่าอู้แต่จังหวะ sprint จังหวะ speed นี้ได้ใจมากเลยครับนึกว่ายูเซนโบลครับ แล้วดูครับความผิดพลาดครับใจสู้อีกแล้วครับโรย่าเปิดหักกลับมาไปฉลับครับบอลไม่ถึงเมสันเมาส์ มาเข้าทางคูคูเรย่าครับแกคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดนานเหลือเกินครับสุดท้ายครับไหลย้อนกลับมาแล้วก็ออกมาที่ลอฟตัสชีกบอกไม่ต้องคิดครับดูกูนี่ครับไปไกลเลยครับโอ้เตะเหมือนเตะคืนให้ครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ลูกยิงไกลของรูเบนลอฟตัสชีกครับ ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับคูคูเรย่าดูครับคิดนานครับจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังไม่รู้ทางไหนครับ สุดท้ายลอฟตัสชีกบอกนี่ดูกูไม่ต้องคิดเยอะครับไปไกลเลยครับโอ้โหเตะออกนู่นครับ แล้วดูครึ่งหลังครับเบรนท์ฟอร์ดคึกครับแล้วได้โขกอีกแล้วครับโอ้โหมงกันจนสมองเสื่อมแล้วครับแต่ว่าก็ยังกินเกป้าไม่ได้คนนี้เป็นแบรนด์เอมบิโมครับ บอลจากทางขวานะครับเปิดเข้ามาแล้วก็เกมรับเชลซีขึ้นไม่ถึงแล้วลูกนี้น่าโดนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอมิโมขึ้นไม่ดีเองนะครับโอ้ไปหม่งตรงตัวเกป้าครับช่วงนี้ยันมหาอุดครับ มาครบครับ ทั้งอาจารย์หนูกันภัยทั้งโอ้ทุกอย่างมาหมดครับแล้วดูจังหวะลักไก่ยิงครับสบายครับนี่ครับแอคแตะอกโชว์ครับโอ้โหเป็นไงเกป้า ไม่ธรรมดาครับช็อตแบบนี้ แกไม่เป่าออกก็บุญแล้วนะครับแล้วดูชาโลบาครับโดนอัดล่วงลงไปผู้ตัดสินบอกไม่เป็นไรครับเล่นต่อไม่แจกใดๆสิ้นแล้วดูจังหวะสุดท้ายครับมาสไลด์ดักไว้ได้ครับอัสปริเกต้า จังหวะของริโก้เฮนรี่ครับแบ็กซ้ายเติมขึ้นมาแล้วได้ซัดครับ โดนต่อยไปทีครับชาโลบาครับ จุกเลยครับ นี่ทีมงานก็พยายามจะตัดไฮไลท์ที่เป็นช็อตสำคัญแล้วนะครับ โอ้โหดูครับซ้ายของริโก้เฮนรี่ครับ ไม่เข้ากรอบครับเชลซีบุกมาต่อครับ นายเขตโทษราฮิมเซลิงครับเป็นตัวสำรองเอาจ่ายยัดไปติดเขาเฉยเลยครับแล้วก็มาเข้าทางได้ซัดนะครับโอ้ยิงหรือเยี่ยวครับเบาวิวเลยครับลูกยิงของมาเตโอโคซิชครับ ช่วงท้ายก็โหมกระหน่ำครับแล้วดูจังหวะ 1-2 กันชูเอเมกาเปิดเข้ามาลึกครับนี่เป็นเกมแรกของชูเอเมกาด้วยครับที่ลงเล่นแล้วก็ไปติดดาบิดรายาก่อนที่จบเกมครับจะเสมอกันไป0-0จริงช่วงท้ายนี่มีจังหวะเหมือนจะเป็นแฮนด์บอลของอีธานพีนอกด้วยนะครับแต่ว่าก็ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรไม่รู้แกลืมนกหวีดหรือเปล่าครับใบเหลืองก็ไม่แจกนะครับจุดโทษก็ไม่ได้เป่านะครับซึ่งช็อตสำคัญในเกมนี้ครับแน่นอนเราต้องไปดูจังหวะเซฟของเกป้าครับการปัดลูกมงของอีวานโทนี่ครับในช่วงเกือบ9 นาทีแรกครับโอ้ปฏิกิริยาดีมากครับ บอลเปิดมาจากด้านข้างแล้วก็เป็นลูกเก่งอีวานโทนี่เลยนะครับ นี่ครับจังหวะครอสแล้วแกเคกเต็มๆครับโอ้ยังดีที่บอลมันไม่ออกซ้ายขวานะครับแต่ก็ต้องชมครับปฏิกิริยาไวมากครับ กระโดดปัดทิ้งออกหลังไปครับนี่เป็นจังหวะแรกครับที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นครับมาดูอีกช็อตหนึ่งครับที่ทำให้เชลซียังมีแต้มนะครับ จังหวะมงเช็ดครับแล้วก็เป็นทางด้านของเกป้าที่เซฟอีกครั้งหนึ่งครับมีตัวมงเช็ดไปให้กับ อีวานโทนี่ครับ สกิดนิดเดียวครับแต่ว่าปฏิกิริยาเกป้ายังทำได้ดีครับ ปัดทิ้งออกไปได้ รอบตัดชีกครับเป็นคนหม่งมาครับชงให้อีวานโทนี่หม่งนะครับโอ้สุดยอดเลยครับเกือบทำแอสซิสต์ได้ ส่วนของเชลซีเนี่ยช็อตสำคัญก็น่าจะเป็นจังหวะ sprint ของอามาโดโบรย่าครับโอ้เราไปดูอีกทีหนึ่งครับเบนมีร้องเจี๊ยกเลยครับจังหวะ sprint ครับ อยู่ตามหลังดีๆเห็นว่าแกตัวใหญ่นี่แต่โอ้โหแกวิ่งเร็วนะครับอามาโดโบรย่าครับ อยู่ดีวิ่งแซงเฉยเลยครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือนแหมเหลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่ดูครับระยะต้องมีครับ 3-4 เมตรครับแก speed แซงโอ้ถ้าเบนมีเข้าไม่โดนบอลลูกนี้นะจุดโทษได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่จุดโทษต้องบอกว่าใบแดงได้เลยครับ เข้าสกัดแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วก็เปิดเข้ามาก็กลายเป็นไม่มีอะไรนะครับก็จบเกมครับกลายเป็นว่าคู่นี้จืดครับจบแบบ 0-0 เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างกับฟอร์มการเล่นของอามาโดโบรย่าแล้วก็การประเดิมลงสนามของ ทางด้านชุกวูเอเมกานะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ